ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้นะคะอ่าเป็นผ้าขาวผ้าขาวสวยนะคะ
เพื่อ เพื่อแก้ไขปัญหา ได้แก่
อ่าหัวหน้ายืนยงขาวงามหันหน้ามาทางนี้นะคะ
น้ำท่วมน้ำแล้ง ไฟป่า
ทักทายหน่อย
หมอกควัน
หัวหน้ายืนยงขาวงาม
และ น้ำเสีย
หัวหน้าหนึ่งหัวหน้าหนึ่งนี่ซื้ออีหยังก็ค่ะ
เป็นต้น เพื่อสร้างคุณภาพแก่รายได้เพื่อชีวิตอยู่
ซื้ออีหลีมันลืม ประจักษ์ศรีประจันนะคะอ่า
ไหนล่ะ
นักวิชาการพัฒนาชุมชน
ยกคุณภาพ ชีวิต
ชำนาญ
ให้ดี
ชำนาญการนะคะ
สร้างรายได้
สองท่านแล้วกับผู้ขาสุมาลีท่องหนาเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน
ยกระดับ คุณภาพชีวิตถูกต้องว่า
พนักงานผู้ประสานงานตำบลจำปาขัน พร้อมกับนายสร้าง
ข้อห้า
นายสร้างหยังก็ค่ะนี่ <laughs> อืมนายนายนายสร้างสมพงษ์
ลักษณะผู้เข้าร่วมโครงการ
สมพงษ์หยังค่ะ สมพงษ์หยัง
เพื่อ
อีหยังก่อ
พื้นที่ใด
อุ้ยสมพงษ์หัดกล้านะคะ
สมัครใหม่
หรือนิกเนมเป็นสร้างเขียวนะคะ
พื้นที่ใดสมัครใหม่
แล้วก็สร้างหนึ่งนะคะสร้างหนึ่งนะคะ
พื้นที่ พื้นที่
อันนี้ก็มื้อนี้นะคะ
ตามโครงการพัฒนา
ออกมาตรวจรับโครงการโคกหนองนาของบ้านหัวดงนะคะ
พื้นที่
แล้วก็ออก
ต้นแบบ
หัวหน้ายืนยงออกมารับสมัครโคกหนองนานอกพื้นที่นำเด้เนาะค่ะมื้อนี้
ตามหลัก
โดยมีสองท่านสามท่านนะคะ
ทฤษฎีใหม่ ประยุกต์ สู่
นี่ผู้ใหญ่อนันต์กตศิลาเนาะค่ะสวัสดีครับนะคะ
โคกหนองนา โมเดล
เฮ็ดหยังเนี่ยหึ
มากรอกกรอกใบสมัครครับ
ขอ
สิสมัครหยังค่ะ
สมัครโคกหนองนาครับ
มาโคกหนองนาครับ
โอ้เป็นเป็นหยังก็สิอยากสมัครก็เห็นผู้ใดเฮ็ด
คือว่ามันบ่มีน้ำใส่น้ำในไหนาไหมครับ
ค่ะเฮ็ดนาบ่ได้ผลแม่นบ่
อืม ไหนาบ่ได้ดีเท่าที่ควรไหมครับ
ค่ะก็เลยสิปลูกผักนางหางหญ้า
ถูกต้องถูกต้องครับเศรษฐกิจพอเพียงไหมครับ
ค่ะ ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
กำลังเฮ็ดหยังก่อนนี่
กำลังเขียนรายงานครับ
กำลังเขียนรายงานที่กรอกข้อมูลกรอกใบสมัคร
กรอกใบเสร็จกรอกกรอกกรอกใบสมัครครับ
นะคะ เต็มใจเนาะ
เต็มใจครับ
อันเต็มใจที่สิไปอบรมหามือบ่
ได้ครับ
ค่ะอ่าโครงการอาจสิบ่ได้ปีนี้รอได้เนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ปีนี้บ่
แม่นบ่ทันได้ในปีนี้เด้
ก็สิบ่ได้นั่นหัวหน้า
โอ้เขาส่งไปแล้วเด้เนาะ
บ่
อืมรอรอซะก่อนหมายถึงเขาคิวไว้เนาะ
ครับครับเอานั่นก็ได้ครับ
นะคะ เอาของสั่นก็ได้
โอ้แต่มาลัดที่วันนี้เพียงครับอยากได้ปีนี้นะ
เออ <laughs> กะเมืองว่าจะมีคนสมัคร เอ่อ
อาจจะได้ช่วงปลายปีก็ได้
สละสิทธิ์ก็ได้จังซี่นะคะรอรอซะก่อนเนาะอืม
ครับครับเอาสั่นก็ได้ครับ
เฮาเฮาเขียนเขาคิวไว้ซะก่อนนะคะ
ครับครับ
อันนี้เป็นบริเวณหน้าของผู้ใหญ่อนันต์กตศิลานะคะ
ผมหกไรแต่ว่าสิเสียสละให้ไรหนึ่งว่า
สิเฮ็ดจักไรสิเฮ็ดไรหนึ่งแม่นบ่
สิเฮ็ดไรหนึ่งครับ
เว้ากันกับเมียเราไป
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่ว่าปัญหาครับว่า
โอ้ยกับข้าวกับน้ำขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะผู้ใหญ่อนันต์ผู้ใดออกซอยกันนี่กับข้าวเลี้ยงเจ้าหน้าที่นี่
อืมไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวเคลียร์กันเองครับ
<laughs> ออกซอยกันแม่นบ่บ่เป็นปัญหาเนาะค่ะเนาะ
อืม
นี่ค่ะ คือบริเวณเอ่อโคกหนองนาของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเอ่อเองนะคะ เป็นงบประมาณส่วนตัวบัดที่นี่บ่ทันคักอยากได้งบประมาณของเอ่อกรมการพัฒนาชุมชนที่จะสนับสนุนโคกหนองนาค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ เป็นบริเวณจังใหญ่อนันต์กตศิลานะคะ นี่ก็มาเฮ็ด เฮ็ดเถียงนาแล้วนะคะเฮ็ดเถียงนาไว้ท่าแล้ว ก็คือสมัครอยู่ที่หนึ่งไร่นะคะ นั่นคือบริเวณที่สมัครค่ะ อันนี้เป็นรายงานความคืบหน้าสำหรับมื้อนี้เอ่อวันที่ มื้อนี้วันที่เก้าเด้เนาะ วันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณขอสวัสดีไว้ส่ำนี้สก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ